เวอร์ชันเสถียรหยุดการบันทึก
โอเค โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งทุกท่านที่ใช้ Xiaomi Redmi Note 9 นะครับ คือวันนี้เป็นวันที่ เดี๋ยวดูวันที่ก่อนนะครับ
แบตเตอรี่ dtac Better Together dtac 1 3.5G สัญญาณ
เดี๋ยว
1.6 ย้อน
ดูวันที่ก่อน
เวอร์ชัน13นาฬิกาแถบการแจ้งเตือน 3.5G สัญญาณ Wi-Fi 3 แบตเตอรี่ 91 13นาฬิกา54 อาทิตย์ 11 ตัน คอควาย
วันที่ 11 นะครับ
ย้อนกลับ
วันอาทิตย์
เวอร์ชัน
วันนี้มีการอัปเดตของ MIUI V12.0.4.0 นะครับ ประมาณ 200 กว่า MB นะครับ วันนี้เขาก็ไม่ได้แจ้งว่ามีอะไรใหม่ แต่ว่าเราจะลองอัปเดตก่อนว่ามีอะไรใหม่ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับ ว่ามีอะไรใหม่ วันนี้ก็มาแจ้งชั่วคราวว่า มาแจ้งคร่าวๆว่า มีการอัปเดต MIUI 12 แล้วก็มีเพิ่มฟีเจอร์ใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
1นาทีและ 19 วินาที หยุด 1 นาทีและ 20 หยุดการ